สวัสดีค่ะ พบกับรายการ KSB มีเต็กวันนี้พบกับหนูแดงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ใจกลางเมืองเพลินจิตนะคะ ทุกคนถามว่าเรามาทำอะไรนะคะ วันนี้เราจะพามาชมไอเดียการตกแต่งคอนโดนะคะ ที่เป็นผลงานการออกแบบของ Interior Designer ของเรานะคะ จาก KSB Architect นะคะ ซึ่งภายในเนี้ยจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่เก๋ๆยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกัน แต่ก่อนที่เราจะไปชมเนี่ยเราต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าคนสำคัญของเรานะคะ ที่เปิดห้องให้เราได้เข้ามาถ่ายรีวิวในครั้งนี้เอาละค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปชมดีไซน์ของห้องกันไปค่ะ
The Noble เพลินจิต ผลงานการตกแต่งคอนโดขนาด 45 ตารางเมตร เพื่อความทันสมัยและตอบรับกับการใช้งานในปัจจุบัน มีการผสมผสานระหว่างสไตล์โมเดิร์นกับสไตล์คอนเทมโพรารี มีทั้งหมด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 มินิแพนทรี และห้องรับแขกขนาดใหญ่ ภายในจัดสรรพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าด้วยการ built-in เฟอร์นิเจอร์ทั้งห้อง
และตอนนี้เราก็อยู่ภายในห้องนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมพร้อมๆกันว่าข้างในเนี่ยจะมีmaterial อะไรบ้างที่เราเลือกนำมาใช้ตกแต่งกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หัวเตียงก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นลามิเนตกันรอย ก็จะเป็นสีเทานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีความพิเศษในการที่ทนแรงขีดข่วน แล้วก็ติดตั้งง่ายดูแลรักษาง่าย ส่วนด้านข้างตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกลอนแก้ว ซึ่งในองค์ประกอบของกระจกลอนแก้วเนี่ยเขาจะเป็น pattern ที่เป็นลูกคลื่น ก็จะทำให้ห้องเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น ซึ่งเวลาที่เราเหนื่อยล้า จากการที่ทำงานหรืออยากผ่อนคลายแล้วเข้ามาในห้องนี้ทั้ง mood and tone ที่เป็นสีเทาสีดำแล้วก็บวกกับ material ต่างๆ ที่ interior designer เขาได้นำมาตกแต่งเนี่ยก็ผสมกลมกลืนกันได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ในห้องนอนเนี้ยก็จะเน้นงาน built-in furniture ซึ่งก็เนี่ยค่ะ ก็จะ built-in เป็นการจัดสรรพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า เพราะว่าเวลาที่เราอยู่ในคอนโดเนี่ยเราก็ต้องการ space ที่มันเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ การ built-in furniture เนี่ยก็เป็นตัวช่วยหลักเลยที่สามารถช่วยให้มีพื้นที่มากขึ้น แล้วก็เป็นการจัดสรรพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า แล้วก็จัดสรรพื้นที่ได้อย่างสะดวกสบาย ตามที่เราต้องการได้นะคะ ก็ interior designer เขาก็ออกแบบมา ก็เป็นตู้ built-in เฟอร์นิเจอร์ก็เก็บเสื้อผ้าได้ก็จะมีลิ้นชักเก็บของด้านล่างได้ ก็จะเป็นเหมือนตู้ทั่วไปเลย แต่ว่าก็จะมีความพิเศษก็คือเขาจะเป็นไฟซ่อน ก็จะทำให้ดูเน้นทำให้เรามองหาเสื้อผ้าง่าย แล้วก็ทำให้ดู warm ดูอบอุ่นค่ะ
สำหรับใครที่กำลังอยากจะตกแต่งคอนโดของคุณให้สวยหรูดูเนี้ยบแบบนี้แล้วก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่channel ที่เราขึ้นไว้ตรงนี้ได้เลยสำหรับ EP หน้า KSB architect จะพาคุณผู้ชมไปบุกไปทัวร์ย่านไหน อย่าลืมติดตามได้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ